เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะมีเรื่องให้เจ้าตัวเนี่ยเครียดไม่เว้นวันเลยสำหรับทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวค่ะอย่างคุณเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะหรือว่าคุณเจนนี่รัชนก ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยมีการโดนไปโยงที่คดีของแม่ตั๊กแล้วก็แม่ใบหนาดที่เคยไปร่วมไลฟ์สดด้วยค่ะซึ่งทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็โดนคดีอยู่แต่ในที่สุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงจนคลายข้อสงสัยให้กับแฟนๆค่ะล่าสุดค่ะสาวเจนนี่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะขณะที่กำลังวิดีโอคอลอยู่กับญาติคนสนิทที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลโดยสาวเจนนี่เนี่ยที่เห็นในรูปก็ต้องบอกว่านั่งร้องไห้ตาบวมแดงเลยค่ะพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความค่ะว่าเกลียดช่วงเวลาแบบนี้ที่สุดอ่อนแอไปหมดซึ่งหลายคนพอเห็นแคปชั่นดังกล่าวเห็นภาพดังกล่าวก็เข้ามาให้กำลังใจสาวเจนนี่กันอย่างมากมายและเข้ามาถามไถ่ว่าบุคคลในภาพค่ะคือใครเป็นอะไรกับทางด้านสาวเจนนี่ซึ่งในเวลาต่อมาทางด้านสาวเจนนี่ก็ได้ออกมาชี้แจงค่ะว่าคนในภาพเนี่ยคือพี่ชายแท้ๆของแม่เกดมีศักดิ์เป็นลุงของตัวเองดูแลกันมาตั้งแต่เล็กๆจนมีคอนเสิร์ตลุงก็จะคอยขับรถและเป็นบริการให้บนเวทีแล้วก็เป็นตาของน้องตีด้วยและเมื่อวานนี้ค่ะสาวเจนนี่เนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าค่ะว่าลุงของเจนนี่เสียแล้วนะคะนายอุเทนเพชรฤทธิ์ลุงเทนจากไปอย่างสงบเมื่อเวลาตีสองสิบสามนาทีวันที่สิบสี่ตุลาคมขอให้ลุงไปสู่ภพภูมิที่ดีหลานจะดูแลทุกคนในครอบครัวและต้องบอกว่าหลังจากที่แฟนๆทราบเรื่องราวดังกล่าวค่ะก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับทางด้านสาวเจนนี่กันอย่างมากมายค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์